Lights on the trees under falling snow.
เปิดด้วยน้องแพร
You get a bit close. So listen up, everybody. 소리를 높여 move on. We are the monsters of the world.
อุ้ยอาซาสวัสดีค่ะ 안녕하세요 ค่ะ ขอต้อนรับนะคะกลับเข้าสู่ช่อง Hunglae Channel นะคะ เรามาพบกับไฟอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ฟ้าก็จะมา reaction นะคะ สุ่มคลิปดูของ babymonster เนื่องจากว่าดองมาหลายคลิปนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาสุ่ม สาม คลิปนะคะ ซึ่งมีคลิปหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือ Merry Christmas Day นะคะ ซึ่งแบบแอดอะลองฟังแบบ vocal ของวง เออ นี่คือแบบลองมา มานานแล้วว่าเขาจะปล่อยคอนเทนต์นี้เมื่อไหร่นะคะ แล้วแบบเฮ้ยมันผ่านมานานแล้วก็จริงนะคะ แต่ว่าเฮ้ยช่องเรามันแบบมาช้าแต่มานะอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะผ่านมาแบบว่าหลายวันแล้วนะคะ แต่แบบเฮ้ยเรายังคงเข้าคอนเซปต์เข้าธีมได้อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูนะคะ สุ่มสามคลิปเนาะที่แอดได้เลือกมานะคะ มา enjoy ด้วยกันนะคะทุกคนอ่ะพูดแล้วก็เริ่มเลยละกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เย้ห้า two set เริ่มค่ะ
Attention!
อุ้ยมาแล้วชิกิต้าวันนี้ใส่หมวกแบบเออ มีเขาอู้ชอบชุดอ่ะ ว้ายชอบ attitude หน้าน้อง
Don't need permission. No matter what, I'm gonna
วิฮาลัมวันนี้สวยมาก
I'm talking you, you want it too.
โอ้โหโลล่า
예쁘고 착한 내가 어떻게 변할지 monster.
ชอบความอู้
Remember me, sting like a bee.
ช็อตที่น้องแพรแบบพุ่งขึ้นมาแบบว่า
굶 주린
จากอันนี้อะทุกคนเออจากขาของแบบว่า member สองคนคือแบบโคตรแบบดี ดีมาก
ละสายตาจากหาเราไม่ได้อีกแล้ว
Permission. Don't need permission. No matter what, I'm gonna make my own decisions.
เด็กอุ้ย
I'm talking you, you want it too. 예쁘고 착한 내 가 어떻 게 변할지 monster.
ชอบความปล่อยผมสีแดงอะ ว้า
Remember me,
ว
sting like a bee.
เนี่ยตอนน้องแพรออกมาคือพุ่งสุด
굶 주린 사자 같은 personality.
แสบซวงเวอร์
네맘 빼고 다른 것은 원하 지 않 아
วิน้อง สวย อะ
I will never do you wrong. You're regret when I'm gone.
ฮาลัม
좀 더 강하게 더 빠르게 날려버릴게. Got a lot to say, what a big mistake.
อุ้ยน้องแพรอะ สวยอะ
Better, better, better. Better up, better up, better up. Better, better, better. Better up, better up, better up.
ชอบแบบหมวกของน้องชิกิต้
Better, better, better. 길이 난 달려 never can stop. Rapping 시작 네 crash shot.
ว้าย
비명은 함성이 될 거야 loud. Pressure most high 등장. 네가 가는 길이 길이 빛이 나리 way. 어깨 피곤한 going going going. 바톤 바꿔 준비 완료. 그대로 run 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 run.
누가 날 막아 난 더 세게 밟아.
อันนี้ยังคงชอบความแรปของแบบ
너네가 좀 알아서 비켜. 순진한 척 나는 그딴 거 안 해. 날 원해 but look in the mirror.
ลูกะ แข็งแรงแล้วก็อาสาจะ มีความแบบแรปแบบ
지치지 않아 계속 follow my line. 무대 위를 태워 싹 다 지워버려.
สาวแสบ
I'm like a boss baby, I'm a boss baby.
หนึ่ง
모두 다 쥐져 like brrrr.
Remember me,
มู เชิญมาเลย
sting like a bee. 무대를 갖고 노는 우린 엠브이피.
อุ้ยเหมือนน้องใส่หมวกเป็นแบบ
니만 빼고 다른 것은 원하지 않아.
ไอคอนไอคอนของ เบมอน
I'll never do you wrong. You're great when gone.
อุ้ยน้องแพรคือเลิศ
좀 더 강하게 더 빠르게 날려버릴게.
แต่ฮารัมคือวันนี้แบบเสน่ห์ power
Better, better, better. Better up, better up, better up.
ละสายตาจากฮารัมไม่ได้แล้วตายแล้ว
Better, better, better up. Better up, better up, better up.
ลูกะ อู้ ทุกคนดูช็อตเมื่อกี้คือฮารัมคือตกเต็มร้อยย้อนย้อนเยอะเกินขออภัยนะคะ
다른 것은 원하지 않아. I'll never do you wrong. You're great when gone.
ทุกคนจะมีความแสบไม่เหมือนกันนะเอาดีๆนะ
좀 더 강하게
เมื่อกี้สายตาของ
더 빠 르게 날 려버
อ่า น้องอะไรนะ
릴게.
ฉันจำชื่อไม่ได้
Better, better, better.
วู้
Better up, better up, better up. Better, better, better up. Better up, better up, better up.
กล้องดีอ่ะ นี่อุ้ยแล้วว้าย เออ
So listen up, everybody. 소리를 높여 move on. We are the monsters of the world. Better up, 지금 당장 뛰어보자 어디든. Let me show you who we are. Better up, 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 up. Everybody, 소리를 높여 move on. We are the monsters of the world. Better up, 지금 당장 뛰어보자 어디든. Let me show you who we are. Better, better, better up.
ตอนจบเจอฉีกยิ้มแบบลูกะเข้าไป ไม่เหนือเมนไม่ว่าอะไรยังไงละ <laughs> เหนือเมน <laughs> เหนือเมนเลย แต่ตอนนี้คือแบบแต่ละคนคือมีความแสบไม่เหมือนกันอะแอดชอบแบบเขาเรียกว่า attitude ของแต่ละคนอะคือชื่อที่แอดลืมเมื่อกี้ก็คืออาสานั่นเอง คือเจอแบบอาสาจะเป็นแนวแบบว่าสวยแบบสวยแบบสวยแสบเหมือนกัน แล้วแบบมีความน่ารักหวานอะไรสักอย่างอะเวลาที่เขาแบบแรปด้วยยิ้มด้วยและเท่ด้วยนี่คือแบบอะไรที่แบบ killing part ได้เลยนะ คือแบบน่ากลัวมาก แล้วเขาเป็นคนที่แบบน่ารักอะ่ะ ส่วนลูกะก็จะแรปแบบแข็งแรงแบบว่าอู้มันมีอะไรที่แบบแต่ละคนจะมี character ที่ไม่เหมือนกัน น้องแพรคือสวย สวยที่แบบสวยแบบอือหือแบบ สวยมากอะ่ะ เออไม่รู้ว่าจะสรรหาแบบว่ารังสรรค์อะไรดียังไง <laughs> นะคะ คือเขาเป็นคนที่สวยหวาน ส่วนโลล่าคือเจ้าหญิง คือ my princess นะคะ เออ คือแบบ อือหือ คือสวยมากอะเนาะ น้องเหมาะกับแบบว่ากับ visual ของวง เออ นะคะ คือโลล่าแล้วน้องชิกิต้าก็คือ โอ้ อันนี้คืออยู่แล้วนะคะ ความแสบความสวงความต้องให้เขา เออ คือชอบทุกคนเลยนะคะ แล้วฮารัมวันนี้คือโดนตกเต็มๆ ไม่มีอะไรกั้นแล้วนะคะ คือโดนฮารัมตกไปอีกแล้วด้วยแบบสายตาตั้งแต่เปิดคลิปเลย โอ้ เป็นไปได้อย่างไรที่แบบจะคลิปวงแล้วนะ
Attention!
I'm on a mission, don't need permission. No matter what, I'm gonna make my own decisions.
I'm talking you, you wanted to. 예쁘고 착한 내가 어떻게 변할지 monster. Remember me, sting like a bee. 굶주린 사자 같은 personality.
네맘 빼고 다른 것은 원하지 않아. I will never do you wrong. You regret it when I'm gone.
좀 더 강하게 더 빠르게 날려버리게. Got a lot to say, what a big mistake.
โอ้
Better, better, better. Better up, better up, better up. Better, better, better. Better up, better up, better up. Better, better, better.
Yeah, 히는 안 달려, never can stop. Rapping 시작 네 shot. 비명은 함성이 될 거야 loud. Surprise go monster 등장. 네가 가는 길이 길이 빛이 나리 way. Okay 피곤한 going going going. 바통 바꿔 준비 완료. 후다닥 run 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 run.
누가 날 막아 난 더 세게 밟아 너네가 좀 알아서 비켜.
난 척 나는 그딴 거 안 해. 나 원해 but look in the mirror. 지치지 않아 계속 발음을 나는 무대 위를 태워 싹 다 지워버려. I'm like a boss baby, I'm a boss baby. 모두 다 지져 like brrrr. Remember me,
อุ้ยชอบ ชอบชอบ
sting like a bee. 않아 계속 발음을 나는 무대 위를 태워 싹 다 지워버려. I'm like a boss baby, I'm a boss baby. 모두 다 지져 like brrrr. Remember me,
ว้า
sting like a bee.
ว
무대를 갖고 노는 우린 엠브이피.
สวยมาก
니만 빼고 다른 것은 원하지 않아. I'll never do you wrong. You're ready when I'm gone. 좀 더 강하게 더 빠르게 날려버리게. Got to say what a big mistake. Better, better, better.
เปรับเปรับเปรับ
Better up, better up, better up. Better, better, better up. Better up, better up, better up.
อุ้ยอาซา
So listen up, everybody. 소리를 높여 move on. We are the monsters of the world. Batter up, 지금 당장 뛰어보자 어디든. Let me show you who we are.
ไป
Batter up, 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 up. Everybody, 소리를 높여 move on. We are the monsters of the world. Batter up, 지금 당장 뛰어보자 어디든. Let me show you who we are. Better, better, better.
ว้าวอุ้ยมาถึงคลิปสุดสุดท้ายแล้วนะคะ Special Christmas Without You Present อะไรเนี่ยอ่าน ไม่ทัน
Lights on the trees under falling snow.
อุ้ยเริ่มเลยเหรอ เปิดเลยเหรอ
You get a bit closer when the
อุ้ยทุกคนเดี๋ยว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 แป๊บนึงแอนนึกถึงคลิปแบบว่าเพลงแบบ
winter's cold.
Beautiful อะอะไรนะ Sky You're Beautiful อะทุกคนคือคิดถึงอะแล้วก็คิดถึงแบบฮายอนด้วยอะไม่รู้ว่าเรียกชื่อถูกหรือเปล่าคิดถึง member เจ็ดคนเลยอะ
Lights on the trees under falling snow.
เปิดด้วยน้อง แพร
You get a bit closer when the winter's cold. Now I can wait till you're by my side. All of the best gifts you just can't buy. Wherever you go, you light up the room. I hope that you make it back home soon.
ชอบเสียงของฮารัม
Cause it won't feel like Christmas without you.
อุ้ยอบอุ่นเวอ ร์
I wish we were kissing under
อุ้ย ชิคกี้ตาของแม่
mistletoe. The stars in the sky just can't match your glow.
ว้าวสวยมากโต
Now I can't wait till you're by my side.
ขนาดนี้แต่ เมื่อไหร่ลูก
We'll be warm by the fire all night.
น้องแพรน่ารักมาก
Oh, I wanna hold you The bells are ringing.
ชอบโลล่า
Want you to be here while the angels singing. Days are perfect when I got you near.
โอ้ย เสียงเสียงคือ แบบยอมเลย
My only wish is you here. Wherever you go, you light up the room. I hope that you make it back home soon.
อุ้ยชอบเสียงชิกิต้าจะมีเอกลักษณ์ที่แอดเคยบอกไว้ตั้งแต่ตอน
'Cause it won't feel like Christmas without you.
รู้จักครั้งแรก คือเสียงนี้คือตกหลุมรักตั้งแต่แรกที่ชอบ
Wherever you are, you brighten the moon. I hope that you make it back home soon. 'Cause it won't feel like Christmas without you.
น่ารักอ่ะ อุ้ยอาสาคือแบบน่ารัก
Without you. Yeah, flashing lights lit up the sky.
อุ้ย
Everything brand new, covered in white, surrounded by candles, presents and carols.
ลูก้า
All that I miss and I drip on the sky. There's only one gift on my list. I close my eyes and imagine you here. Come back soon.
ตายไปเลย
Blow kisses from under the mistletoe, thinking about you and Christmas without you. You light up the room. I hope that you make it back home soon. 'Cause it won't feel like Christmas without you. Wherever you are, you brighten the moon. I hope that you make it back home soon. 'Cause it won't feel like Christmas
โอ้
without you. It won't feel like Christmas without you. Merry Christmas!
Merry Christmas เพราะมากชอบชอบตรงแบบ
That you make it back home soon.
ก่อน จบ
'Cause it won't feel like Christmas without you.
อบอุ่น
It won't feel like Christmas
น้องลืมหมอ
without you.
<laughs> ลืมตัวเอง เยโกของคุณแม่ นี่ต้องเป็นแนวแบบว่าพี่สาวไหมคะออนนี่ออนนี่ละกันไม่ค่ไม่ใช่คุณแม่ละกันมันจะแบบว่า <laughs> เอออายุอานามเราก็ไม่ได้ไกลกันนะคะเออโอเคค่ะทุกคนจบไปแล้วกับสามคลิปจุกๆนะคะเดี๋ยวไว้คราวหน้าเนาะเราก็จะมาแบบว่าเออมาสุ่มแบบนี้อีกนะคะก็ขอให้เขาแบบว่าทยอยปล่อยคอนเทนต์มาเรื่อยๆเราจะได้เห็นแบบความน่ารักความแบบอบอุ่นแล้วก็สามารถแบบว่าเขาเรียกว่าตกมักเกิลเข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องป้ายยาเลยแค่แบบเปิดดูคลิปแบบความน่ารักก็คือกระกระฉูดและพุ่งมากพุ่งเหมือนตอนที่แบบท่าเลยท่าพุ่งเวอร์เออชอบมากทุกคนถ้าย้อนกลับไปนี่คือแบบตกใจกับท่าด้วยนะคือท่ามีความ Amazing อ่ะโอ้แล้วคือสวยแบบสวยทุกท่าทุกคนมี character อย่างที่แอดบอกคือโดนตกได้ทั้งวงไม่ยากเออนะคะแล้วด้วยแบบ vocal เมื่อกี้คือแบบให้หารำเลยอ่ะแล้วแบบ ฮาลัมแต่ละคนอะแต่ว่าฟ้ารู้สึกว่าฮาลัมอะเสียงแข็งแรงมากๆ แล้วก็เป็นเหมือนแบบเสียงที่ไม่ค่อยได้ยินแบบได้ยินเคป๊อปผู้หญิงเสียงประมาณนี้อะไรเงี้ยที่แบบว่าเฮ้ยจะแบบแนวนี้อ่ะเออแอนไม่ค่อยได้ยินนะหรือว่าแอนไม่ค่อยได้เสพก็ไม่รู้เออแต่ว่าเออที่แอนมาดูน้องรู้สึกว่าประทับใจ นะคะแล้วก็ยังคงบอกเลยว่าชีต้าเป็นคนที่เสียงครั้งแรกที่ฟังแล้วรู้สึกมีเสน่ห์รู้สึกว่าอยากฟังเสียงน้องคนนี้ตอนที่แบบรู้จักแรกๆแล้วแบบเออก็ชอบนะคะแต่ละคนอ่ะมีเสียงที่เพราะมี character อะไรเงี้ยเยอะแบบ แบบเขาเรียกว่าครบอะครบเครื่องจริงๆเออก็ประมาณนี้ละกันนะคะทุกคนจุกๆไปเลยสามคลิปนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะหวังว่าคุณหยาง <laughs> เขาจะแบบว่าเฮ้ยเล่นกระแสไปเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆและอย่างที่ว่าเนาะ กับอาฮยอนนะคะแอนเรียกชื่อถูกไหมหรือว่ายังไง <laughs> ขออภัยด้วยนะคะเออนั่นแหละ member อีกหนึ่งคนนะคะคือยังไงกันแน่คือจะครบเจ็ดหรือว่า จะโซโล่เออก็รออยู่นะนะคะเนาะก็ยังไงประมาณนี้ละกันนะคะทุกคนยังไงวันนี้แอดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ